กิเลสคือรากเหง้าแห่งทุกข์และแนวทางสลัดให้หลุดพ้น เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณ พระองค์ได้เห็นอย่างแจ่มแจ้งว่าต้นเหตุของทุกข์ทั้งปวงอยู่ที่กิเลส หากดับกิเลสได้ก็ไม่มีทุกข์อีกต่อไป จึงทรงเทศธรรมะเพื่อให้เวไนยสัตว์เข้าใจกิเลส ไม่ใช่เพียงว่าเป็นสิ่งไม่ดี แต่คือรากเหง้าที่ผูกพันเราไว้กับวัฏสงสาร และมีทางสลัดได้จริงด้วยปัญญา กิเลสในความหมายของพระพุทธเจ้าคืออะไร กิเลสหรือกิเลสาแปลว่าสิ่งเศร้าหมอง เป็นเครื่องเศร้าหมองจิตใจ เป็นสิ่งที่ทำให้จิตขุ่นมัวไม่บริสุทธิ์ กิเลสในพระไตรปิฎกถูกจัดเป็นกลุ่มความหลงผิด ที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ เช่น โลภะ โทสะ โมหะ ราคะ มานะ ทิฏฐิ และอื่นๆ พระองค์ตรัสว่ากิเลสเปรียบเหมือนสนิมที่กัดกร่อนจิตใจอยู่ตลอดเวลา แม้เพียงเศษเสี้ยวของราคะหรือโทสะก็เป็นเหตุให้จิตไม่บริสุทธิ์พอจะเข้าถึงธรรม กิเลสแบ่งออกเป็นกี่ประเภทและมีอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าทรงแบ่งกิเลสออกเป็น3ชั้นใหญ่ เรียกว่ากิเลส3ระดับได้แก่ 1. วิติกมกิเลส คือกิเลสที่ปรากฏออกมาเป็นพฤติกรรมเช่น การพูดโกหก การขโมย 2. ปริยุทธานกิเลส คือกิเลสที่ยังไม่แสดงออก แต่มีอยู่ในใจเช่น ความอยาก ความโกรธ ความริษยา 3. อนุสัยกิเลส คือกิเลสที่ซ่อนลึกอยู่ในจิต เป็นเชื้อที่นอนเนื่องอยู่ตลอด เช่น สักกายทิฏฐิ ราคานุสัย โทสานุสัย การดับกิเลสจึงต้องทำทั้ง3ชั้น โดยเริ่มจากสิกขาในศีล สมาธิ และปัญญา ทำไมกิเลสจึงเป็นเหตุแห่งทุกข์ เพราะกิเลสเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดตัณหา และตัณหานำไปสู่อุปาทาน ซึ่งพระองค์ตรัสว่าเป็นต้นเหตุของทุกข์ทั้งมวล ดังนั้นธรรมจักกัปปวัตตนสูตรที่ทรงแสดงอริยสัจสี่ไว้ว่า เหตุเกิดแห่งทุกข์คือตัณหา มีความพอใจเป็นกำลัง มีความเพลินเป็นมูล มีเหตุให้เกิดอีก ภพชาติ ชรา มรณะ และต้นตัณหาทั้งหลายนั้น ก็ย่อมอยู่ในกิเลสเป็นรากฐาน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตนเองถูกครอบงำด้วยกิเลส สัญญาณของการมีกิเลสไม่ได้อยู่ที่การกระทำเสมอไป แต่อยู่ที่สภาวะของใจ พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตที่ถูกราคะครอบงำย่อมไม่รู้ตามเป็นจริง เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่ใจเราขุ่นมัว ว้าวุ่น หวั่นไหว ติดดีติดชั่ว โกรธง่าย อิจฉา หลงในอัตตา นั่นคือกิเลสทำงาน การรู้เท่าทันความคิด ความรู้สึกในขณะปัจจุบัน จึงเป็นวิธีเบื้องต้นในการเห็นกิเลสตามความเป็นจริง กิเลสเป็นสิ่งที่สามารถกำจัดได้จริงหรือไม่ ได้แน่นอน พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย คือผู้ที่ทำสำเร็จเป็นต้นแบบ พระองค์ไม่เพียงสอนธรรมเพื่อเข้าใจ แต่เพื่อดับกิเลสโดยสิ้นเชิง ในคุตกะนิกายธรรมปทะมีคำตรัสว่า จงรีบชำระกิเลสเสียเถิด ดุจช่างเงินชำระเงิน จิตที่บริสุทธิ์ย่อมนำไปสู่สุขอันแท้จริง การกำจัดกิเลสไม่ใช่เรื่องของการห้ามใจ แต่คือการรู้ตามความจริงอย่างถึงที่สุด จนจิตไม่ยึดถืออีกต่อไป ถ้ากิเลสเป็นสิ่งนามธรรม แล้วจะเห็นหรือจับต้องมันอย่างไร แม้นกิเลสจะไม่มีรูป ไม่มีตัวตนเหมือนวัตถุ แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้มีสติย่อมเห็นกิเลสชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใด การเห็นกิเลสไม่ใช่ด้วยตา แต่ด้วยปัญญาที่เจริญในใจ เมื่อเราฝึกสติจนแน่วแน่ในปัจจุบัน เราจะเริ่มเห็นว่าเวลาเกิดโทสะใจเปลี่ยนทันที เวลาเกิดราคะใจอยากได้หลงยึด เวลาเกิดมานะ เราจะรู้สึกเหนือกว่าผู้อื่น เหล่านี้ล้วนเป็นร่องรอยของกิเลสที่สามารถสังเกตได้จริง ผ่านการเจริญสติอย่างสม่ำเสมอ การปฏิบัติศีลช่วยกำจัดกิเลสได้จริงหรือ พระองค์ตรัสว่า ศีลคือรั้วกั้นไม่ให้กิเลสหลุดออกมาเป็นการกระทำ แม้นศีลจะยังไม่ดับกิเลสจากต้นตอ คืออนุสัย แต่เป็นฐานที่จำเป็น เปรียบเหมือนการกั้นเขื่อนมิให้น้ำทะลักออก ทำให้จิตนิ่งพอจะฝึกสมาธิ ดังในอังคุตตรนิกายตรัสว่า ศีลเป็นพื้นฐานแห่งสมาธิ สมาธิเป็นพื้นฐานแห่งปัญญา ปัญญาทำให้สิ้นกิเลส ดังนั้น ศีลไม่เพียงแต่เป็นความดีงาม แต่เป็นบันไดขั้นแรกสู่การดับกิเลสอย่างแท้จริง สมาธิช่วยให้เราหลุดพ้นจากกิเลสได้อย่างไร สมาธิไม่เพียงแค่ทำให้จิตนิ่ง แต่ทำให้จิตเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง เมื่อจิตตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่าน จะเริ่มเห็นว่าราคะเกิดขึ้นอย่างไร ดับอย่างไร สมาธิที่ทรงคุณค่าในทางพุทธศาสนา คือสัมมาสมาธิ ซึ่งตั้งอยู่บนศีลและเจริญไปเพื่อปัญญา พระองค์ตรัสไว้ในมัชฌิมนิกายมหาจตาริกสูตรว่า สมาธิที่ตั้งอยู่ด้วยกุศลธรรมทั้งปวง เป็นสมาธิที่นำไปสู่การรู้แจ้งและความสิ้นอาสวะทั้งปวง ปัญญาแบบไหนที่สามารถตัดกิเลสได้โดยเด็ดขาด ปัญญาในทางพุทธศาสนาไม่ใช่ความรู้ทั่วไป แต่คือฌานที่เห็นอริยสัจ เห็นความจริงของรูปนาม เห็นไตรลักษณ์ เมื่อจิตเห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน ความยึดถือจะหลุดโดยไม่ต้องห้าม ปัญญานี้ไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือ แต่เกิดจากการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจนเห็นตามจริง เช่นที่พระอัญญาโกณฑัญญะกล่าวว่า ยันทานิโภคินิอนิจจัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้น สิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา ประโยคนี้คือปัญญาที่ตัดกิเลสได้จริง และทำให้บรรลุธรรมได้ทันที กิเลสสามารถตัดได้ด้วยการรู้เท่าทันเพียงอย่างเดียวหรือไม่ การรู้เท่าทันเป็นจุดเริ่มต้นแต่ไม่ใช่ที่สุด พระองค์สอนว่าการเจริญวิปัสสนาคือการเห็น ปล่อย วาง เมื่อจิตเห็นว่าทุกข์นั้นเกิดจากยึด และยึดนั้นเกิดจากกิเลส เราจึงไม่ต้องรบกับกิเลส แต่รู้เท่าทันทุกครั้งที่มันเกิด แล้ววางลงอย่างสงบ พระองค์เปรียบเหมือนหยาดน้ำที่ไม่เกาะใบบัว นั่นคือจิตที่ไม่ยึดแม้กิเลส กิเลสแฝงอยู่ในจิตอย่างไร จึงทำให้เรารู้ไม่เท่าทัน พระพุทธเจ้าตรัสว่ากิเลสมีทั้งแบบหยาบและละเอียด หยาบคือความโกรธ ความโลภที่เราเห็นชัด แต่ละเอียดคืออนุสัย คือความเคยชินฝังลึก เช่น การทะยานอยาก การหลงตน การเปรียบเทียบ กิเลสเหล่านี้แอบแฝงเหมือนเชื้อไฟในขี้เถ้า ไม่ปรากฏชัดแต่ยังเผาไหม้ภายใน ในสังยุตตนิกายตรัสว่า อาสวะย่อมซึมซาบอยู่ในจิตใจ ผู้ไม่รู้แจ้งย่อมไม่เห็น ดังนั้นการไม่เห็นกิเลสไม่ใช่เพราะมันไม่มี แต่เพราะจิตยังไม่ละเอียดพอจะรับรู้ ทำไมบางคนปฏิบัติมานานแล้วยังรู้สึกว่ากิเลสไม่ลดลงเลย เพราะการปฏิบัติที่ไม่ประกอบด้วยสติและสัมมาทิฏฐิ เป็นเพียงการจำลองการปฏิบัติ เปรียบเหมือนคนเดินวนในวงกลม แม้จะเดินนานแต่ก็ไม่ได้เข้าใกล้เป้าหมาย พระพุทธเจ้าจึงเน้นให้พิจารณาเจตนาว่า เราภาวนาเพราะอยากดีหรืออยากพ้นทุกข์ เราทำสมาธิเพราะสงบหรือเพื่อรู้เท่าทันขันธ์ ผู้ที่เข้าใจเป้าหมายผิด แม้จะขยันก็อาจพาไปสู่ความหลงได้ การภาวนาที่แท้จริงต้องทำให้จิตเบาเย็น และคลายการยึดถือไม่ใช่เพื่อให้เก่ง มีวิธีใดที่ช่วยรู้เท่าทันกิเลสในชีวิตประจำวันได้จริง พระองค์แนะวิธีไว้ในสติปัฏฐานสูตร คือในกายมีสติ ในเวทนามีสติ ในจิตมีสติ ในธรรมมีสติ กล่าวคือให้เราฝึกระลึกรู้ทันทุกขณะของชีวิต เวลาหิวให้รู้ว่าหิวไม่ใช่เรา เวลารำคาญให้รู้ว่าอารมณ์นี้แค่เวทนาเกิดแล้วดับ การฝึกสติแม้เล็กน้อย แต่ต่อเนื่องจะทำให้จิตเริ่มเห็นความจริง เมื่อเห็นบ่อยเข้าจะไม่หลงไปกับกิเลสเหมือนเดิม จะทำอย่างไรเมื่อรู้ตัวว่าถูกกิเลสครอบงำแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสในสังยุตตนิกายขันธวารวรรคว่า จิตที่มีสติ แม้กิเลสเกิดขึ้นแล้ว ก็สามารถสลัดออกได้ด้วยความรู้ชัด วิธีคือไม่ต้องรังเกียจกิเลส แต่มองมันตรงๆอย่างไม่ยึดถือ เช่น เมื่อโกรธให้รู้ว่านี่คือโทสะไม่ใช่เรา เมื่ออยากให้รู้ว่านี่คือราคะไม่เที่ยง การรู้เท่าทันด้วยใจที่วางเฉยจะตัดเชื้อกิเลสโดยไม่ต้องห้าม กิเลสอยู่ไม่ได้ในจิตที่มีสติและความเห็นถูก การละกิเลสทั้งหมดต้องใช้เวลานานแค่ไหน พระพุทธเจ้าไม่ทรงกำหนดเวลาเพราะขึ้นอยู่กับบารมีที่สั่งสม และความเพียรในปัจจุบัน แต่ทรงเน้นว่าไม่ว่าช้าเร็วทุกคนสามารถบรรลุได้ถ้าไม่ละความเพียร ในคุตกะนิกายธรรมปทะพระองค์ตรัสว่า ความเพียรเป็นทางอมตะ ความประมาทเป็นทางตาย ผู้ไม่เพียรย่อมอยู่เฉกเช่นคนตาย จึงไม่สำคัญว่าเราจะไปถึงเมื่อใด แต่อย่าหยุดเดินเพราะทุกย่างก้าวคือการลดกิเลส การละกิเลสอย่างแท้จริงต่างจากการอดกลั้นอย่างไร การอดกลั้นคือการกดไว้ไม่แสดงออก เช่น กลั้นโกรธไว้ไม่ให้ระเบิด แต่การละกิเลสคือการรู้ทันเห็นแจ้ง และปล่อยวางจากภายใน พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่อดกลั้นโดยไม่รู้ทันกิเลสเปรียบเหมือนคนถือลูกไฟไว้ในมือ แม้นไม่โยนออกก็ยังเผามือตน จิตที่ยังไม่เข้าใจทุกข์ยังไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ย่อมไม่มีทางดับทุกข์ แต่จิตที่รู้เท่าทันกิเลส ย่อมคลายโดยธรรมไม่ใช่ฝืนหรือข่ม การเห็นกิเลสในขณะที่มันเกิดขึ้นต้องฝึกอย่างไรจึงจะทัน การเห็นกิเลสทันก็คือการฝึกจิตให้ไวและสติให้คม พระองค์แนะให้ฝึกจากสิ่งง่ายๆ เช่น ความไม่ชอบใจเล็กน้อย หากเราเห็นโทสะขณะเล็กๆ จิตจะคุ้นกับการไม่หลงตาม คล้ายการมองเมฆที่ก่อตัว หากมองทันแต่ต้นก็ไม่ทันกลายเป็นพายุ พระองค์ตรัสว่า ผู้มีสติย่อมเห็นธรรมในธรรม เห็นกิเลสแม้กำลังเกิด สติไม่ใช่เพียงรู้ แต่คือรู้แบบไม่ตกเป็นทาส การภาวนาเกี่ยวข้องกับการละกิเลสอย่างไร การภาวนาเป็นเครื่องมือกลั่นจิตให้สะอาดจากกิเลส ในพระสูตรกล่าวว่า สมาธิที่ถูกต้องจะทำให้กิเลสสงบ ปัญญาที่เกิดจากสมาธิจะทำให้กิเลสหลุดราก เช่น เมื่อเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ของเรา ราคะก็หาย เมื่อเห็นว่าโกรธแล้วทุกข์ โทสะก็เบาบาง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอานาปานสติสูตรว่า ภาวนาอันตั้งมั่นย่อมนำไปสู่การรู้ชัดและการหลุดพ้น จึงไม่มีทางละกิเลสได้โดยไม่ลงมือฝึกจิต ทำไมบางครั้งกิเลสที่เคยดับแล้วจึงกลับมาอีก เพราะการดับแบบสมถะคือการสงบชั่วคราว แต่ยังไม่ถอนความเห็นผิดออกจากใจ คล้ายหญ้าที่โดนตัดแต่รากยังอยู่วันหนึ่งก็ขึ้นใหม่ การดับแบบวิปัสสนาคือการเห็นตามความเป็นจริง และถอนรากพระองค์จึงตรัสว่า เมื่อเห็นด้วยปัญญาว่าสิ่งทั้งปวงไม่ใช่ของเรา จิตย่อมคลายไม่กลับยึดอีก กิเลสที่ไม่กลับมาคือกิเลสที่ถูกเห็นด้วยปัญญาไม่ใช่แค่ระงับชั่วคราว เมื่อกิเลสทั้งหลายดับสิ้นแล้ว ชีวิตเป็นอย่างไร พระพุทธองค์เรียกภาวะนั้นว่าวิมุตติหรือหลุดพ้น คือจิตที่ไม่มีอะไรผูก ไม่มีอะไรขุ่น ไม่มีอะไรดิ้นรน ชีวิตเช่นนั้นไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความอิสระที่ลึกซึ้ง ภิกษุผู้หลุดพ้นแล้วย่อมดำรงอยู่โดยไร้เครื่องยึดถือ จิตที่พ้นกิเลสแล้วคือจิตที่อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มเปี่ยมไม่มีทุกข์ ไม่มีการแสวงหา ไม่มีการปฏิเสธ ไม่มีอะไรต้องเป็นอย่างอื่น สรุปธรรมกิเลสคือรากเหง้าของทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในใจเราเอง แม้ดูเหมือนไม่มีพิษภัยแต่กลับควบคุมการกระทำ คำพูดและความคิดทุกด้าน พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกรู้ทันด้วยสติ ฝึกปล่อยวางด้วยปัญญา การภาวนาคือทางสายตรงสู่การละกิเลส ไม่ใช่การกดข่ม แต่เป็นการมองเห็น จิตที่หลุดพ้นแล้วไม่ใช่จิตที่ดีหรือสงบเพียงชั่วคราว แต่เป็นจิตที่ไม่หลงยึดอะไรอีก และนั่นแหละคือชีวิตที่เรียกว่าอิสรภาพแท้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรักเพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ